มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง จัดงานปัจฉิมนิเทศนักศึกษา และวันอำลาสถาบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์มนูญ เมฆอรุณกมล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง เป็นประธานเปิดงาน และกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษา ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อาคารอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คน การจัดกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษาได้รับฟังโอวาทและข้อคิดจากคณาจารย์ และวิทยากร เพื่อนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิต และเพื่อสร้างความมั่นใจและเตรียมความพร้อมของผู้สำเร็จการศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยได้รับเกียรติจากดอกเตอร์เกียรติศักดิ์เตียวกุล วิศวกรระดับสิบ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นวิทยากรบรรยาย เรื่องการเตรียมความพร้อมว่าที่บัณฑิตเพื่อเข้าสู่การทำงาน และศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัย ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ภายในงานประกอบด้วย พิธีมอบเกียรติบัตร และทุนการศึกษาแก่นักศึกษาเรียนดี กิจกรรมเด่น และพิธีผูกข้อมือผู้สำเร็จการศึกษา โดยคณาจารย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง